ไปดิพี่น้องป่องป่ายสวัสดี
เจ้าของให้อยู่ เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เออ เขาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เออ นี่พี่น้องนี่เที่ยง เออมีผ้าห่มอีกได้นะ เที่ยงนี้เวลาเขาเฮ็ดเวลาไปนอนบ่หรือว่าไดได้นี่
นอนนอนเข้าให้
เออ นี่ เข้าให้งามหลาย นี่นั่นเที่ยง เที่ยงให้นั่นนะ อันนั้นเป็นเขต เขตจุดสมบางคำเนาะนั่นเนาะ แม่นบ่
แม่น
เอออันนี้เป็น อันนี้แม่นเขต บุรพาแม่นบ่ขมวนแม่นบ่
บัวลพา
แม่นบ่ เออมันติดจอดแบบนี้เนาะอันนี้เป็น ทางนี้เป็นเมืองวิระทางนี้ การไปทางภาคนี้แม่น เมืองเซโปน นี่แม่นแม่น มันอยู่ใน เขตวิระบุรีพี่น้อง อ๋อ เมื่อยเมื่อยได้ทางมา ย่างมา ประมาณ สามสิบนาทีขึ้นภูเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้งามเนาะเขาไห้เนาะ นี่ไม้ โอ้ไม้บักใหญ่บักใหญ่ โอ้ เขียวสุดงดงามเลยเนาะ พุ่นอันนั้นก็เฮา อันนั้นก็ไห้เนาะอันนี้เป็นเจ้าหนึ่ง อันนั้นมันภู ภูหยังวะ ภูประสวะบ่ภูหยังประมาณนี้แหละ ทางกลางนะแมนซึ่งนี่แมนวิระบุรีเนาะ
อืม
อืมทางนี้ ทางนี้แมนแข้ง แข้งขมวน เมืองบุรพานี่ ทางนี้แมนเซโปนทางนี้ เซโปน เป็นทางภาคนั้นเพิ่น แมน ชายแดนเวียดแม่นบ่
แม่น
เออ เย็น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  เออเขานี่ยังสองเดือนก็ ออกแล้วเนาะนี่เนาะ ออกม่วงแล้วนะนี่ นี่เขาเขางามมาดีที่พี่น้อง ขึ้นมา อ๋อเมื่อยเด้ อืม เมื่อยเมื่อย นี่ พอ พอเขาทางนะได้พอไม้บางใหญ่นะ อันนั้นมันให้เจ้าหนึง อันนี้มันเจ้าหนึง อันนั้นแม่นให้เก่าแม่นบ่นั่นนะ
ให้เก่า
ให้เก่าให้ปีกายนี่เนาะ พอคนคนพูนใช่ปะ ย่างไป มันบ่ได้มีสัญญาณได้อยู่นี่นะแม่นบ่
แม่น
มีแต่สัญญาณโทรแม่นบ่
ยันโท
อยู่ไสเน็ตนะอยู่พุ่น
โอ้ย
อยู่เทียงตัวนั้น
มันเชียงด้วยนั่น
เออ โอ้ โอ้มีแหงเด้ อันนั้นมันเขตสะเลาะบ่นะ
เข็ดสะเลาะ
เอ้ย
เข็ดสะเลาะอังคำ
เขตสะเลาะอังคำเนาะ นี่ พอ อันนี้ทางทางเขาเฮ็ดไม้บ่ แม่นบ่
ไหม
เฮ็ดไม้ปีกายนี่
ขายนี่
เออ คือหยัง คือมักแตงบ่
บ่แม่น
มักบวบ
มักบวบ
เออ
มักทั่ว
อันนี้ได้จ้ะอันนี้มักทั่ว
ทั่ว
เอออันนี้ได้กงยังค่ะ มันจะคล้ายคือสลีเห็นบ่
เออ
เออ โอ้ได้ขึ้นภูอีกนี่ ขึ้นภูอีก โอ้
สบายดีพี่น้องปองป่ายสวัสดีทุกคน
ไปยังนี่มายังนี่ มายัง มาจอมให้บ่
โดย
เอออันนั้น อันนั้นก็ให้บ่นะเขียวๆนะแม่นบ่
หายเอ้ย
เห็นบ่ ให้คนบ้านได้นะ
บ้านเฮาเนี่ย
แม่นบ่
อืม
ฮะ
ให้เขายักบ่เขายัก
บ่ว่า ปออยู่ห้วยประตานนะ
บ่แม่นแม่นโอ้ย
ให้บ่
ให้บ้านบ้านฉลอพุ่น
เออ ให้วันสะเลาะเนาะเขาย่างมาเฮ็ดอยู่พี่
อืม
ตาย โธ่ยอมพี่น้อง ไกลอีหลีแล้วย่างมานะ เป็นชั่วโมงพุ่นนะ นี่ ฮอดเที่ยงแล้วบัดนี้ เจ้าของให้อยู่ เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เออ เขาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เออ นี่พี่น้องนี่เที่ยง เออมีผ้าห่มอีกได้นะ เที่ยงนี่เวลาเขาเฮ็ดเวลาไปนอนบ่หรือว่าไดได้นี่
นอนนอนเผาไห้
เออ เอ้านี่นั่นก็เที่ยงอีก บ่แม่นช่องเจ้าบ่นี่นะ
สาม
สามเจ้า พอใหม่บักใหญ่พี่น้องเนี่ย อันนั้นแม่นบ้านนั่นบ้านเห็นบ่ เออหลังคาเฮือนนั่นบ้านบ่น่ะ อืมอันนั้นเป็นภู ชายแดนลาวเวียดบ่น่ะ
เราเราเวียดลึงละเวิน
ลิวิงละเวิร์นเออลิวิงละเวิร์นเนาะ ทางนั้น ภูทางนี้แม่น เซโปน ทางนี้เวละ เอออยู่นี่บัวลพาเนาะอยู่นี่เนาะ อืมอืมอืมเอาไปเลยขอพักก่อนพี่น้องขึ้นเที่ยงก่อนโอ้คักก็เฮ็ดคักหลายโอ้คักแล้วนี่นี่นอนได้แล้วนี่นี่เนาะนานพมอีกคักแล้วนี่นี่อย่าจุดยุงอย่าอุดยุงเนาะโอ้ทางมาพุ่นขึ้นภู